นิทานเรื่องแมวกับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแมวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยหนูมากมาย แมวพยายามจะจับหนูมากินเป็นอาหาร แต่หนูก็รู้ทันแมวและหลบหนีอยู่เสมอ จนแมวคิดหาวิธีใหม่ในการจับหนู แมวแกล้งทำเป็นป่วยและนอนนิ่งๆ ไม่ไหวติง หนูที่คอยสอดส่องดูอยู่เห็นว่าแมวไม่ขยับ จึงคิดว่าแมวอ่อนแอจนไม่สามารถทำอะไรได้ หนูหลายตัวจึงออกมาวิ่งเล่นกันอย่างไม่ระวัง แมวที่เฝ้ารออยู่ก็กระโดดเข้าจับหนูทันที หนูตัวหนึ่งที่รอดพ้นจากเงื้อมมือของแมวเอ่ยว่า
คราวนี้พวกเราพลาดไปแล้ว ต่อไปนี้เราต้องไม่ไว้ใจแมวอีกแล้ว แม้ว่าแมวจะดูป่วยหรือไม่มีแรงก็ตาม
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรไว้วางใจสิ่งที่อาจเป็นอันตราย แม้ว่ามันจะดูไม่มีพิษภัยหรือไม่เป็นอันตรายในตอนแรก ความประมาทและไม่ระมัดระวังอาจนำพาความหายนะมาสู่ตนเองได้